สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ อยู่กับครูอีกนะคะในการทำขนมทองหยอดค่ะ ขนมทองหยอดนะคะ เราจะใช้ไข่เป็ดนะคะ ไข่แดงของไข่เป็ดสี่ฟอง และ ไข่แดงของไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ สี่ต่อหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะบีบนะคะ บีบให้ผ่านผ้าขาวบางออกมานะคะ แล้วก็ตีเหมือนกับที่ทำทองหยิบนะคะ นักเรียนดูในทองหยิบได้เนาะค่ะ เหมือนกันค่ะ แต่การทำทองหยอดนี้เราจะตีให้ออกสีนวลกว่าทองหยิบนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ ค่ะ ลงมือได้เลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ผ่าพอไหมคะ เพิ่มอีกไหมคะ ตีเพิ่มอีกหน่อยไหม ค่ะ ประมาณขนาดนี้เนาะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่สำคัญก็คือเราต้องมีแป้งทองหยอดนะคะ ตอนนี้ครูใช้แป้งทองหยอดของแม่ครูนะคะ ค่ะ เป็นแป้งทองหยอดของแม่ครูนะคะ ดูวิธีผสมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่ะ ขอตามค่ะ ตามไม่ทันค่ะ
เอาตรงนี้เอามาตรงนี้ถ้วย
ค่ะ ค่ะ นะคะ เอาละ เอ่อ เดินถ้วยต่ำๆหน่อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูจะนะคะ หยอดโดยที่ไม่ใช้ถุงมือนะคะ เพราะว่า เวลาหยอดเราต้องลงไปในน้ำเชื่อมที่ร้อนๆอยู่แล้วนะคะ ก็ฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วนะคะ เพื่อเป็นการหยอดให้นักเรียนเห็นชัดๆนะ นักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ผสมแป้งทองหยอดนะคะ แป้งทองหยอดของแม่ครูนะคะ ย้ำนะคะ ครูมีแป้งขายนะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ ถ้านักเรียนสนับสนุนแป้งครูนะ ครูก็จะได้มีทุนมาทำคลิปต่อให้นักเรียนได้เรียนได้เรียนกันนะคะ ครูก็จะได้สอนไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับท่านที่ ให้การสนับสนุนเพื่อให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ดูนะคะ แล้วก็ได้เห็นวิธีการทำด้วยนะที่ครูสอนนะคะ ค่ะนะคะ ผสมไปนะคะกับแป้งนะคะ ให้เกิดสีนวลๆประมาณนี้นะคะ ค่ะ เนื้อแป้งจะซึมเข้าไปอยู่ในไข่นะคะ ค่ะ แล้วเวลาหยดลงมานะคะ เราจะเห็นนะคะ หยดลงมาจะเป็นชั้นนะคะ เป็นชั้นพับต่อเนื่องกัน ครูอ้อมหยดให้ดูอีกทีนึงค่ะ นะคะ ดูนะคะ นะคะ แป้งเขาจะพับเป็นชั้นเห็นไหมคะ เป็นชั้นต่อเนื่องกันนะคะ ก็เป็นว่าใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ พร้อมที่จะหยอดแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้สำคัญนะคะ น้ำเชื่อมที่เราจะใช้หยอด นะคะ ค่ะ น้ำเชื่อมที่จะใช้หยอดนี้นะคะ จะต้องเดือดฟู ตลอดเวลานะคะ เพราะว่า ถ้าน้ำเชื่อมเนี่ย น้ำเชื่อมไม่เดือดฟูเนี่ย ไม่สามารถที่จะจะหยอดได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะจะทำให้ไข่เนี่ย แบนนะคะ ไข่เนี่ยจะแบน ค่ะ ค่ะ น้ำลอย นี่ ครูลืมพูดถึงเรื่องน้ำลอย น้ำลอยก็จะต้องมีนะคะนะคะ น้ำลอยก็จะต้องมีเพราะอะไร เพื่อเป็นการ ลดความเหนียวนะคะ ลดความเหนียว ความข้น ลดความเหนียวความข้นของ ของตัวน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเหนียวมากเกินไปนะคะ แล้วก็เวลาที่เรา เวลาที่เราหยอดลงไปแล้วเนี่ย ตัวขนมของเราเนี่ยสุกได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราต้องการให้เขาเนี่ยอยู่ตัวใช่ไหมคะ ต้องการให้เนื้อทองหยอดเขาอยู่ตัว เราก็ต้องนำมาใส่ในน้ำลอยนะคะ ซึ่งน้ำลอยเนี่ยไม่ร้อนนะคะ น้ำลอยจะต้องเย็นนะ เขาก็จะบีบ บีบ บีบรัดตัวไข่นะคะ ไข่ที่ขึ้นแล้วนะคะ ที่เป็นทองหยอดแล้ว เป็นเม็ดทองหยอดเนี่ย ลักษณะที่กลมได้ที่แล้วเนี่ย ให้อยู่ที่ ให้อยู่กับตัวนะคะ โดย โดยตัวจะไม่เปลี่ยนรูปร่างไปนะคะ แล้วการทองหยอด การ ขออภัยค่ะ พูดผิด แล้วก็ หลายขั้นตอน การที่เราหยอดทองหยอดเนี่ยนะคะ เพื่อไม่ให้ทองหยอดนะคะ เละนะคะ และเพื่อไม่ให้ทองหยอดเนี่ย ดูไม่สวยงามเนี่ย เราจะต้องหยอดทองหยอดให้หางสั้นค่ะ แต่ไม่ใช่กลมบล็อกเลยนะคะ จะต้องมีหางออกมานิดนึง แต่สั้นๆ เพราะอะไร เพราะหางทองหยอดเนี่ย ถ้ายาวเกินไปเนี่ยนะคะ จะกลายเป็นว่าวนะ หรือไม่ก็จะกลายเป็นงูดินได้นะ แล้วก็ เอ่อ ทองหยอดเนี่ย หางเขานะคะ จะเปื่อยนะ เล็กๆอะค่ะ เขาก็จะขาดง่ายไงคะ แล้วก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ย นะคะ ขนมของเราเนี่ยก็จะ มีลักษณะที่ เละเทะไม่สวยงามเนาะ ไม่เป็นหยดนะคะ ไม่เป็นหยด ไม่เป็นหยาดสวยงามนะคะ เราจะหยอดแบบ ทองหยอดนะคะ เป็นทอง ทองหยอดเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ นักเรียนครูอธิบายมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะทำตามเวลาจริงนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่านะคะ น้ำเชื่อมเนี่ย เห็นไหมคะ ข้างๆเนี่ยเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ ค่ะ นักเรียนก็ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเนี่ย เอ่อ น้ำเชื่อมที่อยู่ข้างๆอ่ะ เขาจะไหม้ เขาจะไหม้แล้วเขาก็จะดำนะก็จะทำให้ขนมไม่สวยงามตอนนี้ครูเขามีวิธีเช็ดกระทะนะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูเขาลองเช็ดกระทะให้ดูนะคะนะคะถ้าหากว่าเห็นไหมคะขอบขอบนะเนาะ มันก็จะขึ้นขึ้นเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆๆไม่สวยงามอะนะเห็นไหมคะ เขาจะมีความร้อนของเปลวแก๊สนะคะเปลวไฟจะขึ้นไปขอบขอบเขาเขาก็จะไหม้ใช่ไหม ค่ะเนี่ยค่ะ ครูเขาจะเช็ดไปเช็ดที่ไหนนะอ๋อเช็ดบนนู้น <laughs> ค่ะเห็นไหมคะครูเขาก็จะเช็ดไปนะ ค่ะ นะคะเช็ดก็เหมือนเป็นการเราเติมน้ำไปด้วยนะ ค่ะเหมือนเติมน้ำไปด้วยนะคะใช้น้ำสะอาดนะคะ ค่ะ ก็เช็ดไป ค่ะก็เหมือนเติมน้ำไปด้วยนะ ค่ะเรียบร้อยอ่าทีนี้ก็จะสวยงามนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้นะคะก็พร้อมที่จะหยอดนะ ค่ะ ค่ะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าเขาจะกลายเป็นเม็ดเล็กๆฟองๆเล็กๆนะคะละเอียดนะคะเข้ามาใกล้ๆนะคะ ค่ะฟูเข้ามาใกล้ๆกันใกล้ๆกันนะคะชิดกันนะคะจนเหมือนเป็นฟองมุกเลยนะคะ เล็กๆละเอียดละเอียดนะคะส่วนที่เป็นเศษๆนะคะเขาก็จะช้อนออกนะคะนะคะนะคะเขาก็จะช้อนออกไปนะคะ ค่ะก็จะเหลือเป็นตัวฟองนะเห็นไหมคะ ค่ะ ค่ะฟองจะไม่กระด้างนะคะฟองจะละเอียดฟูขาวนะคะถ้าต้องการให้ฟูมากกว่านี้นักเรียนก็เอาอีพ็อกซี่นะอีพ็อกซี่ฉีดน้ำฝอยๆอะค่ะนะโปรยลงไปค่ะครูเขาเริ่มหยอดแล้วนะคะ ค่ะ นะคะเดี๋ยวครูจะถ่ายที่มือครูเขาให้ดูนะคะว่าวิธีการตักหยอดนะคะ ค่ะ เอ่อครูอ้อมยื่นยื่นถ้วยเข้ามาตรงกลางค่ะ ค่ะ ครูกำลังไต่หาถ้วยเขาอยู่ค่ะ <laughs> น่ะเห็นไหมคะนะคะ อ่านะคะ ครูเขาค่อยๆปาดนะคะเขาปาดจากขอบนะคะ ค่ะสังเกตดูดีๆนะคะเขาใช้หางช้อนนะคะค่อยๆปาดนะคะแล้วก็มืออีกข้างค่อยๆตะแคงนะคะ ค่ะตะแคงเพื่อให้ให้ไข่ที่เราผสมแป้งแม่ครูไว้เมื่อสักครู่นะคะแป้งทองหยอดแม่ครูเนี่ย นะคะค่อยๆออกมานะคะแล้วก็มาอยู่ในร่องช้อนนะคะ อ่านะคะอยู่ในร่องช้อน นะคะนะเห็นไหมแล้วครูเขาก็ค่อยๆค่อยๆหยอดลงไปนะคะ ค่ะค่อยๆหยอดลงไป ค่ะ นะค่อยๆหยอดลงไปนะคะ ค่ะ นะคะ เห็นชัดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้เวลาหยอดนะคะ เราหยอดลงไปตรงกลางนั่นแหละ เพราะอะไร เพราะว่าน้ำเชื่อมอ่ะเขาจะตีให้เม็ดทองหยอดที่เราหยอดลงไปอะค่ะ กระจายไปอยู่ด้านข้างเองนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็หยอดลงไปนะคะ ค่ะ น้ำเชื่อมเขาเดือดอยู่นะ ค่ะ ค่ะ นะคะ นักเรียนต้องคอยสังเกตน้ำเชื่อมนะ ถ้าน้ำเชื่อมกระด้างนักเรียนจะต้องเติมน้ำนะคะ อย่าเติมด้วยความรุนแรงนะคะ เติมทีละช้อนเล็กๆ หรือไม่ก็ใช้อีพ็อกซี่นะคะ ค่อยๆฉีดพรมไปเนาะ ค่ะ เพื่อไม่ให้ไข่ที่เราลงไปเขาช็อกนะคะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้ครูเขาก็หยอดไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตเห็นเม็ดทองหยอดไหมนะคะ น่ะ เห็นไหมคะ อ่า นั่นแหละ ครูเขาก็หยอดลงไปนะคะ ค่ะ พอเราหยอดลงไปเขาก็จะตีไข่นะคะ ตีไข่ให้กระจายออกมาอยู่ด้านข้าง เห็นไหมคะ ถ้าหากน้ำเชื่อมของนักเรียนไม่เดือดฟูอย่างนี้นะคะ ไข่ที่นักเรียนหยอดลงไปจะแบนนะ และแข็งกระด้าง ไม่เป็นเม็ดกลมนะคะ ค่ะ ครูจะนิ่งสักพักหนึ่งนะคะ สักวินาทีหนึ่งแล้วให้นักเรียนสังเกตนะค่ะ ถ้านักเรียนผสมแป้งให้แข็งกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ นักเรียนสามารถใส่ถุงพลาสติกนะ ใส่ถุงพลาสติกนะ แล้วค่อยๆบีบลงไปเป็นหยดได้นะ ถ้าใครที่ไม่ไม่สะดวกหยอดนะ ค่ะ บีบใส่ถุงพลาสติกก็ได้เนาะ ใส่ถุงพลาสติกอะค่ะ แล้วก็ แล้วก็ตัดก้นถุงนะ แล้วค่อยๆบีบออกไปนะคะ ค่อยๆบีบออกไป แล้วก็ใช้ ใช้มีดก็ได้ตัดเขาให้เขาขาดเป็นลูกๆลูกๆลงไปได้นะคะ เหมือน เหมือนเครื่องทองหยอดที่เขาใช้กันปัจจุบันเนี่ยนะ อ้าวละค่ะ นี่ค่ะ นี่คือลักษณะของเม็ดทองหยอดนะ ค่ะ ที่ครูอ้อมหยอดเมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ ท่านี้เราก็ต้องคนเขาให้เขาสุก จะทราบไงว่าเขาสุกนะคะ ดูที่สังเกตดูที่เม็ดทองหยอดนะคะ เขาจะไม่ขุ่น เขาจะไม่ขุ่นแบบมีแป้งอะค่ะ เขาจะขุ่นแบบเหมือนไข่สุกนั่นแหละนะคะ แล้วเวลาที่เรามาลงน้ำลอยนะคะ เขาก็จะจมลงไป ถ้าเม็ดไหนที่ยังลอยอยู่นะคะ แสดงว่าเขายังไม่สุก แล้วก็ แล้วก็เอามาใส่ไปในน้ำเชื่อมเดือดนี้ต่อนะคะ ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ครูเขาครูเขาเห็นว่าน้ำเชื่อมเนี่ยกระด้างอ่านักเรียนดูน้ำเชื่อมกระด้างเป็นยังไงนะคะน้ำเชื่อมที่แข็งกระด้างนะคะดูหยดของน้ำเชื่อมนะคะเขาจะแข็งเห็นไหมนะครูเขาก็เติมน้ำลงไปนะนะคะ ครูเขาเติมน้ำลงไป นะคะพอเติมลงไปเนี่ยเป็นไงคะเขาจะเป็นฟองเล็กๆละเอียดเห็นไหมคะ อ่าเป็นฟองเล็กๆละเอียดนะคะ ค่ะ ค่ะเราก็ดูเราก็เห็นได้ชัดเจนเนาะฟองจะละเอียดเล็กฟูสวยงามนะคะ ค่ะ ถ้าน้ำเชื่อมกระด้างเรียนจะสังเกตฟองเขาจะแบบใหญ่นะคะเม็ดฟองเขาจะใหญ่นะคะ ค่ะ ค่ะตอนนี้อีกสักพักหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะเพราะว่า เราหยอดลงไปเนี่ยนะค่ะเราหยอดลงไปเนี่ยทุกเม็ดเขาก็จะถูกน้ำเชื่อมตะล่อมซึมเข้าไปนะคะในตัวไข่ นะคะเขาก็จะไปพยุงให้ไข่เขาเนี่ยฟูฟูฟูโดยทั่วกันเนาะไข่เขาก็จะอวบ อวบนะคะ ถ้านักเรียนหยดช้าหยอดลงช้าหางก็จะยาว ถ้าหยอดเร็วหางก็จะสั้นนะคะฝึกใหม่ๆหางยาวทุกคนค่ะ ดีค่ะจะได้จับไว้จับเงินจับทอง นี่ค่ะสวยงามค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยิบนะอย่าเพิ่งตักนะคะให้นักเรียนดูก่อน เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมทุกเม็ดจะฉ่ำนะคะจะไม่มีสีลักษณะสีขาวของแป้งเลยนะคะเขาจะฉ่ำเรียบร้อยค่ะนะคะทีนี้ครูเขาก็จะตักนะ ค่ะก็จะตักนะคะแล้วก็นำมาลงในน้ำลอยนะคะ ค่ะ ค่ะตักแล้วขอดูหน่อยนะคะ นี่ค่ะโอ้สวยงามอะค่ะเสร็จแล้วก็จะมาลงในน้ำลอย ค่ะก็มาปล่อยลงในน้ำลอยนะคะ ค่ะ นะคะถ้าน้ำลอยเราร้อนนะคะแล้วขนมเราร้อนเขาก็จะลอยอยู่นะคะเห็นไหมคะน้ำลอยเนี่ยลอยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสักพักเขาก็จะค่อยๆ จม ลงไปนะคะจมลงไปทีละเม็ดสองเม็ด ค่ะ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงอะไรนะคะเสียงออเดอร์เข้า <laughs> เสียงออเดอร์เข้าค่ะ ไม่ต้องไปรับออเดอร์ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะเอ่อปล่อยล้างได้เลยค่ะเอาล่ะตอนนี้เราก็จะล้างน้ำเชื่อมนะคะจะล้างน้ำเชื่อมที่เขาที่ที่เราหยอดเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาจะข้นนะคะแล้วตัวเขาจะสังเกตไหมคะนักเรียนสังเกตเห็นเม็ดที่ค่อยๆลงไปไหมค่ะค่อยๆจมดิ่งลงไปนะคะ ค่ะถ้าน้ำเชื่อมเย็นนะคะเขาก็จะค่อยๆนะคะ ค่ะค่อยๆตกจมลงไปนะคะ ค่ะ เราปล่อยให้เขาฉ่ำชุ่มฉ่ำกับน้ำลอยได้เต็มที่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะช้อนขึ้นมานะคะช้อนขึ้นมาวางไว้คู่กับฝอยทอง ค่ะ เอาละค่ะ ครูยาก็ช้อนขึ้นมา
เอาลูกกับแม่ สามสาม
ค่ะ
กุหลาบขาวไม่ได้ขายเลย
อืม ค่ะ
ไม่ต้องทำเป็ดเยอะ เอาเป็ดเยอะ
ค่ะ วางได้เลยค่ะ
เป็ดเยอะหน่อยเป็ด
เอาละเรียบร้อย ค่ะ นักเรียนคะ ฝอยทองแล้ว ทองหยิบแล้ว ทองหยอดแล้ว พิเศษไหม ไข่แมงดา ดีไหมคะ ก่อนที่เราจะทำเม็ดขนุนนะคะ เดี๋ยวพบกับครูนะคะ ต่อไปค่ะ เตรียมพบกันค่ะ ไม่เหนื่อยเลยเนาะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวพบกันค่ะ